สวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป่าโมเดลนะครับผมวันนี้ก็ ห่างหายกันไปนานนะครับผม นะครับเกือบห่างหายกันไปเกือบหนึ่งเดือนเลยนะครับผม แล้วแล้วก็ผมก็มีตัวที่ผมรอคอยมานานนะครับผมนี่ก็คือ อ่า Ultimate Armor Lost Predator นะครับผม เอาง่ายๆก็คือเป็น Lost Predator นะครับผมที่ทาง NECA เขารีใหม่ขึ้นมานะครับผมนะ นะครับผมนะก็จะมาในรูปแบบกล่อง Ultimate นะครับผมกล่อง Ultimate คืออะไรเหรอครับกล่อง Ultimate ก็คือเป็นกล่องที่มีลักษณะแบบนี้ครับผมอะจะเป็นกล่องแบบ กล่องกล่องปิดนะครับผมนะครับกล่องกล่องปิดประมาณนี้นะครับผมจะไม่เหมือนกล่องใสที่ผมรีวิวไป อี พี ก่อนๆนี้นะครับผมนะครับนี่ก็จะเป็นกล่อง Ultimate เลยนะครับผมและ และราคาก็จะ อ่าสำหรับผมนะผมราคาก็จะแพงกว่ากล่องใสธรรมดาด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวกล่อง Ultimate นะครับ นะอ่ะลิ้นพัน อ่าแล้วก็ใน ตัวกล่อง Ultimate นะครับผมนะครับ ก็จะไม่เหมือนกับพวกกล่องใสด้วยนะครับผมก็คือตัวกล่อง Ultimate รายละเอียด detail จะสวยกว่าพวกตัวกล่องใสนะครับผมแล้วก็จุดขยับจะเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ ของกล่อง Ultimate เลยนะครับนั่นก็คือ นี่นะครับผมมันสามารถ เปิดได้นะครับผมเปิดดูตัวโมเดลข้างในได้นะครับผมเปิดปิดนะครับผม นี่เป็น Lost Predator นะครับผมเป็นตัวรีใหม่ ซึ่งผมผมผมเปิดมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะครับผมตัว ตัว NECA เอ้ยไม่ใช่ตัวโมเดลข้างในผมก็จะดู จัดไม่ค่อยระเบียบเท่าไหร่เพราะว่าผมจัดเองผม ผมเปิดมาดูจุดขยับก่อนนะครับ นี่เป็น Lost Predator นะครับผม นี่นะครับ นี่ประมาณนี้ แล้วก็ตัวอักษรนะผม Predator ทู นะครับผมมันจะสะท้อนแสงได้ด้วยนะครับ เป็นตัว ตัวอักษรสะท้อนแสงได้ด้วยนะครับ ถ้า ถ้าใครนะครับผมนะครับ ถ้าใครสนใจ Lost Predator ช่วงนี้นะครับผมก็ให้รีบซื้อเลยนะครับนะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะมีงานก๊อปเอานะครับผมช่วงนี้ยังไม่มีนะช่วงนี้ยังไม่มีนะครับผมไม่ต้องห่วงได้เลยนะครับ งานก๊อปน่าจะมาก่อน อ่าทาง NECA เขาปล่อยมานะครับผมส่วนใหญ่งานก๊อปมันจะมา หลัง ไอ้พวกโมเดลอะไรก็ได้ต่างๆนานานะครับผม สักสามเดือนผมสามถึงสี่เดือนนะครับเท่าที่ผมกะนะครับ นั่นก็จะเป็นของแท้นะครับผมยังไม่มีของก๊อปมาออกนี่ตัวที่ผมรีวิวก็เป็นของแท้เช่นกัน แล้วทำไมทาง NECA เขาถึงรีตัวนี้ใหม่ครับผมอ่ะก็เพราะเหตุผลว่านี่ครับผม ฉลองสามสิบปีนะครับผม ฉลองสามสิบปี Predator สองนะครับผม แล้วข้างหลังก็จะเป็นแบบนี่นะครับผม จะเป็น อ่าประวัติ ประวัตินะประวัติข้อความแล้วก็จะมีรูปโปรโมทนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีเป็น เป็นพวก Predator นะครับผมจากแก๊งภาคสองนะครับ นี่แก๊งภาคสอง แล้วได้ข่าวว่าเดือนนี้นะครับผม เดือนนี้ จะมีเขาเขาจะปล่อยตัว Scout Predator ออกมานะครับ ซึ่งช่วงนี้ NECA เขาจะปล่อยออกมารัวๆมาก จะเป็นตัวภาคสองตัวนี้ทั้งหมดนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวไอ้พวกเนี้ยแออพวกพวกนี้มันก็จะออกมาในเร็วๆนี้แหละครับ แต่ จะมีกำหนดนะครับผมปีปีหน้าครับผม ปีหน้าก็จะเป็น City Hunter นะครับผม นี่คือตัวนี้ City Hunter ปีหน้าเขาจะออก City Hunter กับอ่า Warrior Warrior Predator เดี๋ยวหาก่อนนะครับ อ่า ตัวไหนวะ อ่านี่ไงเจอแล้วครับตัวนี้ Warrior Predator นะครับผม มีมีลูกตุ้มกับขวานด้วยนะครับผม เห็นเขากำหนดออกมาแล้วนะครับ ว่าจะออกปีหน้าช่วงเดือนเมษายนนะครับผม แต่ปีนี้นะครับผมเล่น Lost Predator กับ Scout ไปก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะทำการเปิดแป๊บหนึ่งนะครับ เปิดกล่อง นี่กล่องจะเปิดอยู่ นี่นะผมกล่องจะเปิดอยู่ด้านบนด้านบนนะครับกล่องเปิดอยู่ด้านบน ขออนุญาตเปิดกล่องแป๊บหนึ่งนะครับ นี่โว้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  <laughs> ล้มเดี๋ยววางเดี๋ยววาง figure ตัวนี้ก่อน มาวาง เดี๋ยวซึ่ง กล่องนี้นะผมกล่องก็คือมันจะแข็งแรงกว่า กล่องใสของ Predator นะครับผมแล้วก็สามารถ สามารถเอาไปแขวนได้ด้วยนะเอาไปแขวนได้เดี๋ยวผมจะเอาไปแขวนนะครับ อ่ะ นี่นะครับ นี่ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น accessory นะครับผมเดี๋ยวผม ขอแกะ accessory ออกมาให้หมดก่อน อ่านะครับ ส่วนตัวนี้ accessory ก็มีไม่ค่อยเยอะเหมือนกันนะครับผมแต่ตัวนี้ก็จะมี ไฮไลท์เยอะอยู่นะผมไฮไลท์เกี่ยวกับตัวนี้จุดเด่นของมัน นะครับ นี่ เดี๋ยวถ้า วันไหนมีเวลาว่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปเปรียบเทียบระหว่างกล่องใสกับตัวกล่อง Ultimate แนวกล่อง Ultimate แต่ผมจะใช้กล่องใสเอเลี่ยนแทนนะผมแต่ เพราะว่าไอ้นี่นะเพราะว่ากล่อง Predator ไม่มีเพราะว่ามัน ยุ่ยไปแล้วผมมันเป็นกระดาษ อืมใส่ดาบแป๊บนึง อ่าผมจะขยับไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะผมไม่ค่อย เพราะว่าผมยังไม่ชินกับจุดขยับของมันเท่าไหร่ นี่เอา accessory มาก่อนนะครับนี่นะครับผมรายละเอียดของเจ้า Lost Predator นะครับผม Lost Predator นี่นะครับก็รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับผม ซึ่งถ้ามองเผินๆนะครับผม มองเผินๆก็จะไม่แตกต่างจากตัวเก่ามากเท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่ถ้ามองดีๆนะครับผม มันจะมีหลายจุดเลยนะครับผมที่แตกต่างจาก ตัว body เก่านะครับผมคือหัวของมันนะครับผมหัว หัวนี่ผมขอชมเลยนะครับว่า NECA ทำออกมาสวยมากนะครับผมส่วน body เก่านะครับผม ผมโคตรเกลียดหัวมันเลยหัวมันแบบโอ้ เหมือน ตะไคร่ขึ้นหัวประมาณเนี้ยมันคือ ตัวเก่าเนเขาทำไม่ค่อยสวยมากเท่าไหร่นะครับ นี่ ก็ตัวตัว body ใหม่ก็จะทำสวยขึ้นมีดูมีรายละเอียดมากขึ้นนะครับ นี่ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ถามว่า จะซื้อตัวนี้ไหมครับผมอะ ผมว่า ผมว่านะครับผมอะว่าควรซื้อดีกว่าแล้วผมนะสำหรับสาย Predator นะผม น่าเก็บน่าสะสมนะครับผมน่าจัด เพราะว่ามันมีไอ้นี่มาเลยนะครับ มีหัวแบบอ่าตอนใส่หน้ากากถอดหน้ากากมาให้ ในตัวเดียวกันเลยนะครับผมคือ two in one นะครับเอาง่ายๆ two in one เพราะว่าตัว body เก่านะครับผมเขาจะไม่ทำเป็น two in one แบบนี้คือเขาจะทำเป็นแยกเลยครับผม มีแยกแบบอ่า ถอดหน้ากากกับใส่หน้ากากนะครับผม นี่ นะครับ ก็อาวุธของมันนะครับผม accessory ก็จะมีเจ้าดาบนี่นะครับผมดาบ ดาบนะครับผม นี่ครับเป็นก็จะเป็นดาบ นิดนึงขอวางแป๊บนึงเนี่ย นี่ เป็นยังนะขอโฟกัสแป๊บ อ๋อมันไม่โฟกัส อ๋อนี่ไงโฟกัสแหละโอเคก็จะเป็น detail รายละเอียดนะครับผมก็จะเป็น แดงตัดดำนะครับผมแดงตัดดำ แล้วก็ช่วงปลายปลายดาบนะครับผมก็จะเขาจะลง detail เป็นแบบเหมือนเป็นรอยแตกของดาบนะครับ มีรอยแตกของดาบ อืม รายละเอียดด้ามด้ามเป็นสีเงินสีน้ำเงินนะครับ ส่วนตัวก็ส่วนดาบนะครับผมดาบก็ค่อนข้างคมเหมือนกันนะครับผมก็ อันอันตรายสำหรับเด็กได้เลยนะครับนี่เขาใส่แป๊บนึง นี่นะครับ นี่ นี่เลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนหัวเป็นหัวตอนใส่หน้ากากก่อนนะครับ นี่ใส่ใส่หน้ากาก ปึ๊บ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  ซึ่งหน้ากากเขาก็ ทำทำมาสวยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็หน้าแล้วก็หน้ากากนะครับผมหน้ากากตัวนี้ก็จะมีทีเด็ด หรือหรือจะเป็นไอ้นี่ก็ได้เลยครับผมมันเป็นทีเด็ดของเจ้าชุดนี้เลยชุด อาร์อาร์โมลอสเพรเดเตอร์นะครับ ใส่หัวก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับ นี่นะผมอ่าใส่ใส่ใส่แล้วใส่เสร็จแล้วโอเค โอเคนะครับผม นี่นะครับ นี่ใส่ใส่หัวก็ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะผมต้องใช้น้ำร้อนช่วย โอเค นี่นะครับผมนะ แล้วก็ทีเด็ดของตัวนี้นะครับผมของหน้ากาก Lost Predator นะครับก็คือมันสามารถ สามารถนะครับผม เปิดไฟ แอล อี ดี ที่ตาได้นะครับ ซึ่งฐานนะผมฐานฐานก็จะเป็นเหมือนเป็นฐานนาฬิกาทั่วไปนะครับผมที่จะเป็นทรงกลมหาหาซื้อได้เลยนะครับหาซื้อได้ในร้านสะดวกซื้อทั่วไป ไม่ต้องห่วงว่าแบบว่ามันจะหมด หมดแล้วคือแบบหมดเลยนะครับผมซื้อมาใส่ใหม่ได้นะครับผม ก็จะไม่ค่อยกังวลเรื่องนี้เท่าไหร่ นี่ นะครับ ตัวหน้ากากก็ นี่ หน้ากากนะครับผมหน้ากากเขาก็ทำมา คล้ายๆตัว body เก่านะครับผม นี่ body เก่า ขอปิดไฟก่อนนะครับผมเดี๋ยวไฟมันไฟหมด นี่นะผม โอ้ หล่นอีกแล้ว นี่นะครับ จะเป็นสีเงินนะครับผม รูปร่างก็จะคล้ายๆหน้ากากตัว body เก่านะครับ นี่ เอ๊ะเหมือนลืมอะไรบางบางอย่าง อ๋อ ใช่แล้ว เราลืมปืนไปนะครับ นี่เป็นปืน ปืนนะครับผม ปืนก็จะ <laughs> ประกบกับด้านหลังได้ครับผม ชอบมากๆครับ เอ๊ะชอบ ชอบตรงนี้ มันสามารถประกบได้ นะครับ นี่ก็ถอดอย่างนี้ ถอดอย่างนี้แล้วก็เก็บใส่ประกบกับตัว ตัวเครื่องยิงพลาสมาด้านหลังได้เลยนะครับ แล้วก็ข้างในก็มันจะมีสีแดงๆด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันมืดมาก โฟกัสไปเลยนี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวดูจุดขยับก่อนแป๊บนึงนะนี่มาดูจุดขยับกัน เดี๋ยวผมจะเอามาเทียบกับไอ้นี่นะครับผมนะ Predator ข้างหลัง ข้างหลังของผมนะ โอเค เรื่องแขนนะครับผม เรื่องแขน ถ้าเป็น ถ้าเป็นแบบไม่ใช่ตัว Ultimate นะครับผมเป็นตัวจากกล่อง Ultimate ก็จะขยับได้แค่ ประมาณนี้ เป็นจอยเดียวนะครับผม นี่จอยเดียว นี่ แต่ถ้าเป็นพวก อ่า พวกกล่อง Ultimate ประมาณนี้นะครับผมก็จะสามารถขยับได้เป็น double joint นี่ double joint ซึ่งจุดยิ่งจุดขยับเยอะมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเล่นมันขึ้นเท่านั้นนะครับ นี่ ขาก็ขยับได้เป็น double joint นะครับอ๋ออย่างเฟี้ยว ผมผมเห็นว่าช่วงนี้มีคนปล่อยเยอะเหมือนกันนะครับนะ ผมอันนี้ผมซื้อมาจากกลุ่มพูดคุยซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ก็พันสองร้อยนะครับผมสองร้อยนี่นะครับ เดี๋ยววันนี้ <laughs> เดี๋ยวขอใส่หัวก่อนแป๊บนึงนะครับนะอ๋อผมลืมไปนะผมผมลืมรีวิวรายละเอียดจุดหนึ่งนะผมนั่นก็คือจุดหัวตอนที่มันกำลังอ้าปากคำรามนะครับ เป็นจุด อ่าเป็นหัวที่เขาทำออกมาสวยมากๆเลยนะครับ accessory ปากสีสดนะครับผม แล้วก็รายละเอียด detail ก็ค่อนข้างเยอะนะครับผม มีจะมีเป็นฟันเป็นเขี้ยวนะครับผมเขี้ยวกัดแบบ คือผมว่ามองเผินๆมันเหมือนเป็น Berserker Predator นะครับผม นี่ครับผมนี่ ถ้าใครสังเกตนะครับผมก็จะมีเขี้ยวอยู่ตรงใต้กรามด้วยนะผมสองสองซี่ นี่ครับ ปากก็ทำมาสีสดนะครับผมนะ จริงๆก็ NECA เขาทำปากสีสดแบบนี้มาตั้งนานแล้วนี่นะ เออแต่นี่ได้จับงานแท้เป็นครั้งแรกไงครับก็ ก็เลยชมว่าสวยไว้ก่อน นี่จับงานแท้เป็นครั้งแรก เนี่ยเดี๋ยวขอใส่ก่อน หัวก็ใส่ยากอยู่เหมือนกันนะครับนะ ไม่ใช่ว่าจะง่ายๆ ถ้า ถ้าแจ็คพอตไปเจอหัวที่ใส่ยากๆก็ ก็เออ ก็แนะนำให้ใช้น้ำร้อนช่วยแล้วกันนะครับ น้ำร้อนก็สามารถเยียวยาทุกสิ่งได้ สำหรับในการนี้ครับ นี่เดี๋ยวขอจัดจัดท่าปิดคลิปก่อนแล้วกันนะครับ อ่านะครับผมสำหรับการรีวิวเจ้า อ่า Battle Armor Lost Predator นะครับผมนะ ก็คงจะจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าสำหรับใครที่ดูอยู่นะครับผมรู้สึกว่ารีวิวไม่ค่อยละเอียดมากเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ